อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขี่รถแจกของให้ FC นะ เราจะใช้รถไฟฟ้าคันนี้ขี่ไปในตลาดบ้านโป่งแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอ FC เนี่ยเราก็จะแจกของเล่นให้เขา นี่เป็นของเล่นที่บีมรีวิวไปแค่ครั้งเดียวนะ <laughs> โอเคตอนนี้เราเทียบของ ใส่รถแล้ว กล้องเอาไปได้ใบเดียวนะแล้วก็ของบางอย่างป้าใส่ตะกร้าไปโอเคไปเราไปกัน ไปแล้วรถปันสุขพร้อมออกให้บริการแล้วครับบีมพร้อมไหม
ครับ
ไป มาเจอคุยกันนะครับนี่ของเล่นโอเคตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วครับไป let's go โชเฟอร์ครับดีนะโชเฟอร์ แหม บรรยากาศดีจริงๆ ใช่ฝนไม่ตกฝนไม่ตก เป็นอันสรุป โอเคตอนนี้เราเข้ามาในตลาด บ้านโป่งแล้วนะครับ
ต้องไปซื้อกับข้าว
อ่ะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน อุข้าวมันไก่นะครับ เดี๋ยวป๋าติดป้ายใครมาซื้อข้าวป๋าบัสแจกฟรีนะครับแหมแล้วก็เพื่อเจอ FC ด้วย
นี่ตอนนี้เราให้ผู้บริหารแบบ
นี่คิดถูกคิดผิดเอาบาบาเอาแม่บีกับน้องบีมมาเอามาเพื่อ
ติดป้าย นี่ใช้ติดป้าย
นั่งเฉยๆไม่ช่วยอะไรเลย
ใช้ติดป้าย
มันเป็นงานเบาๆให้ป้าบาทำไป
จะไปกดซับให้เรื่องแจก
ไปแล้วครับนี่ลูกค้าของเรารับข้าวไปแล้ว นี่เด็กเด็กนี่น้องบีมเขารอนั่งรอแจกของเล่น เพื่อนๆน้องๆบีมบอกเขาไม่ทำงานไงเขารอแจกของเล่นอย่างเดียว
พี่อูก็จดไว้นะพี่อู
ส่วนข้าวนี้ป๋าจ่าย
ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาเอาข้าวเยอะครับหลังจากที่ติดป้าย ติดป้ายแล้วครับติดป้ายแล้วครับเอาไหมครับข้าวมันไก่แจกฟรีครับ สั่งเลยครับสั่งเลยครับ เริ่มมีคนมาเยอะแล้วครับตอนนี้ เอาไหมกินข้าวไหมกินป่ะกินข้าวป่ะสวัสดีครับ เอาป่ะมาข้าวมา
เอาจานหรือไส้ห่อหนู
ของเล่นเด็กผู้หญิง
นี่ไงไมโครโฟนเบียวไว้ให้น้อง
บีมมาให้น้องให้ของเล่นน้อง <laughs> เมื่อเช้าตื่น7 โมงครับไม่ได้มาเรียนออนไลน์นะครับตื่นมาเล่นเกมครับง่วงนอนเลยครับ กินน้ำก่อนกินน้ำ
มาเล่นเกมครับ เอาเลยครับ
<laughs> ตอนนี้ข้าวมันไก่ของเราออกไปประมาณ 2,500 ห่อแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเหลือในตู้อีกประมาณ 15,000 ห่อนะครับเดี๋ยว
ใช่ค่ะรีบมานะคะ
เราจะแจกกันยันเช้าเลยนะครับ <laughs> หยอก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  นะจะออกไปประมาณ10 ห่อ 10 ห่อ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ ครับตอนนี้แม่ค้าบอกว่าทำไม่ทันแล้วนะครับคนเริ่มมาเยอะแล้วครับ <laughs> เนี่ยมาเจอ FC มา เอาของเล่นออกมาให้ FC เลือกหน่อยนะ FC บีมครับ ให้น้องเขาเลือกเอาเองก็ได้น้องเข้าอะไร นี่แล้วก็มีในกล้องมีข้างหลัง เอาข้าวป่ะเอาข้าวไหม บ้าบัสแจกข้าวนะอ๋อครับสั่งเลยสั่งเลย เริ่มทำไม่ทันแล้วครับตอนนี้ <laughs> เลือกเลยเลือกเลยปาบาทให้เอาไปเลย2 ชิ้นก็ได้
อันนี้ดินเป็นแบบปั้นหน้ากาก
ตอนนี้ก็แจกของเล่นไปด้วยแล้วก็แจกข้าวไปด้วยนะครับเนี่ยบรรยากาศ
เด็กๆกุ้งกิ้ง
อ่ะครับเอาข้าวด้วยนะเอาข้าวไปกินด้วย อ่ะบาบาทให้เอาครับ
เอาของเล่นไหมลูกเอาไหมคะเอานะคะมาเลย
เอาของเล่นไหมครับ มาเลือกมาเอาป่ะอาย
ปั้น
<laughs> มาเลือกของเล่นกันเร็วมาเอาของเล่นกันประบาทให้ของเล่น เอาบีมให้เพื่อน
เขาจะล้ม มาถ่ายรูปถ่ายรูป นายหนึ่งสอง
จะเป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ ข้าวก็แจกไปครับอันนี้ FC มาเราก็แจกของเล่นด้วยครับ สวัสดีครับ
เอาปนนี่พี่น้อง
FC บีม ขอบคุณครับนี่ FC บีมให้ของเล่นไปมีเอา Pop It มาให้ด้วยโอ้
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยตอนนี้กำลังฮิตเลยนะ Pop It ใช่ไหม สวัสดีครับ มาเลือกของเล่นก่อนเลย เอาอะไรเอาอะไรเลือกเลย ใกล้จะหมดแล้วครับเหลือแค่นี้ น่าจะประมาณ10ห่อไหม5ห่อ10ห่อโอ้โหหมดอย่างรวดเร็วครับ นี่ ลูกสาวเขาเป็น FC บีมครับมาซื้อข้าวฝากให้ลูกสาวครับ
เขาดูอยู่
ขอบคุณครับพี่
น้องบีมมานาน
ตอนนี้เราย้ายมาตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสีสามพรานนะครับเนี่ยเรามาแจกตรงนี้ต่อ มาแจกของมาเอาของเล่นก่อนบีมมา นี่รถปันสุขของเราครับ
นี่ครับ
มาเร็วมาเอาของเล่นเร็วมา ตอนนี้บีมหิวก๋วยเตี๋ยวครับกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เติมพลัง
<laughs> มีลูกชิ้นเติมพลังก่อนครับ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวของเราขายดีมากเลยครับแถวยาวเหยียดเลยครับ คนขายนี้ทำไม่ทันเลย เราจะแจกจนกว่าของจะหมดร้านจนปิดร้านFC บีมเอาของเล่นเลือกเลยเอาประบาทให้ชิ้นหนึ่งของเล่นเด็กผู้หญิงที่ไหนบีอันนี้ไหมเอาปะ อันนี้ประบาทให้อันนี้ด้วยแล้วที่ระบายสี อันนี้เอาไหมเอาปะ ไม่ชอบ เลือกเลยเลือกเลย เลยหยิบไปเลยครับ หยิบไปเลยครับหยิบไปเลย ขอบคุณครับบีมช่วยอะไรครับบีม ช่วยอะไรช่วยเล่น Pop It ที่ FC ให้มาใช่ไหม อ๋อพริกเขาหมดใช่ไหมโอเคอ่ะ
ช่วยเชียร์อย่าง เติม
แม่บีช่วยกรอกพริกอยู่ครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวของเราก็ยังออกอย่างต่อเนื่องนะครับ เลือกเลยครับใกล้หมดแล้วอ่ะป๋าบาสแจกไปเยอะแล้วสวัสดีครับ ในมีเด็กผู้ชายเหลือของเล่นอะไรมั้งเด็กผู้ชาย นั่นน่ะ แบทแมนอ่ะเอาไปเลยครับ ขอบคุณครับไหนดูซิของเล่นของเราเหลือแค่ไหนแล้ว
หมดแล้วครับ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ไว้ครับ
ลูกหนู3 ขวบอ่ะ
พี่เลือกเลย3 ขวบ มีกี่คนครับลูกมีกี่คน คนเดียวเหรอผู้ชายผู้หญิงพี่ นี่ไปด้วยอันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วยครับ ครับ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว เอาไปหมดนี้เลยป่ะอ่ะ ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง อ่ะมี2 คนใช่ป่ะ อ่ะหมดแล้วนี่ป้าเขาไปฝากหลาน7 ขวบกับ3 ขวบอ่ะเนี่ยของเล่นป้าบาสเอามาหมดแล้ว หมดเกลี้ยง ตอนนี้ของเล่นของเราหมดแล้วนะครับแม่บีบีมเพื่อนแจกของเล่นเพื่อนหมดแล้วอ่ะอันนี้ขอได้ไหม Pop It เนี่ย ไม่ได้เหรออ๋ออันนี้ FC ให้มาครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวของเราตัดออเดอร์แล้วนะครับหมดแล้วก็คือตรงยืนตรงนี้พอแต่คนไม่มาจะไม่มีแล้วเพราะของหมดแล้วครับ หมดภายในเวลาอันรวดเร็ว <laughs> แต่ตรงนี้ได้กินกันทุกคนครับไม่ต้องกลัว คนกลับไปหมดแล้วก๋วยเตี๋ยวหมดเกลี้ยงนะครับดูสิหม้อน้ำแห้งเลยอ่ะ เดี๋ยวป้าบาสก็จะกลับบ้านแล้ว
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.